สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับผมกรณ์ กิติพันธ์วรกุลนักประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลร้อยเอ็ดตามที่รัฐบาลนะครับมีมาตรการเจ็ดวันอันตรายนะครับเป็นสิบวันอันตรายนะครับวันนี้เราได้เกียรติจากทางแพทย์หญิงวชิราภรณ์สตารัตน์นะครับแพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉินที่จะมาให้ข้อมูลทางโรงพยาบาลเรามีแนวทางรับมืออย่างไรนะครับวันนี้ขอทุกท่านได้พบกับทางอาจารย์แพทย์หญิงของเราได้เลยครับ สวัสดีครับอาจารย์หมอ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้ผมมีประเด็นเกี่ยวกับ การจราจรอุบัติเหตุในช่วงของสิบวันอันตรายตรงนี้ผมอยากให้คุณหมอเล่าเรื่องของอุบัติเหตุของเรานะครับภายในโรงพยาบาลของเราจะมีการรับมืออะไรต่างๆยังไงบ้าง
สำหรับโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะคะ เราก็จะรับ อุบัติเหตุอยู่แล้วนะคะ ถ้าพูดถึงเคสอุบัติเหตุเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นในช่วงหลังเลิกงานเป็นประจำก็จะรับในเวลาที่มากกว่าเวลาอื่นปกติอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แต่ว่าในช่วง สิบ วันอันตรายเนี่ย โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลปีใหม่หรือว่าเทศกาลสงกรานต์เนี่ย อุบัติเหตุก็จะเยอะมากขึ้นนะคะ อุบัติเหตุที่เรารับเป็นจำนวนมากส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นอุบัติเหตุการจราจรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดื่มสุราแล้วก็ขับรถ หรือว่าการขับรถเร็ว
ครับ
หรือว่าการไม่ปฏิบัติไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร
ครับ
เป็นต้นนะคะ ซึ่งก็จะรับมากขึ้นในช่วงเทศกาลอยู่แล้วนะคะ
ครับผมในเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นของบุคลากรเองหรือว่าเครื่องมือทางการแพทย์นะครับผมตรงนี้เรามีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างครับ
อืมโอเคค่ะ ก็สำหรับโรงพยาบาลร้อยเอ็ดเรานะคะ การเตรียมพร้อมเอ่อรับคนไข้อุบัติเหตุในช่วงเทศกาลนะคะ ก็จะเตรียมพร้อมหลายๆด้านด้วยกันนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นด้านยานพาหนะนะคะ ด้านบุคลากร
ครับ
หรือว่าไม่ว่าจะเป็นด้านเครื่องเครื่องมือสื่อสารที่ทันสมัยมากขึ้นนะคะ
ครับ
อย่างแรกเลยก็คือในการเตรียมตัวด้านยานพาหนะนะคะ ก็คือเอ่อศูนย์สั่งการศูนย์รับแจ้งเหตุของโรงพยาบาลเราเนี่ยก็จะเอ่อเตรียมความพร้อมโดยการตรวจสภาพรถกู้ชีพทุกๆทุกๆปีในช่วงเทศกาลอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่หรือว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ แล้วก็ในด้านของบุคลากรเองนะคะ จริงๆเนี่ยบริการ บุคลากรทางการแพทย์ของเราเนี่ยก็จะเตรียมพร้อมรับคนไข้ฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แต่ว่าในช่วงเทศกาลของเราเนี่ยก็จะมีการเพิ่มจำนวนบุคลากรขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยการเตรียมความพร้อมในด้านรับสาธารณสาธารณภัยหมู่อย่างเช่นอุบัติเหตุหมู่นะคะบุคลากรของเราก็เตรียมรับมือในการเตรียมความพร้อมในการซ้อมแผนมาเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยของโรงพยาบาลร้อยเอ็ดเรานะคะ
ครับ ครับผม
ตอนนี้มีเครื่องมือที่ทันสมัยก็คือมีการติดตามคนไข้ทั้งในนอกโรงพยาบาลแล้วก็ในโรงพยาบาลนะคะ
ครับ
คือในนอกโรงพยาบาลเนี่ยเราก็จะมีการติดตามทั้งภาพเสียงแล้วก็ จี พี เอส นะคะมอนิเตอร์คนไข้ทั้งสั่งสัญญาณชีพ
ครับ
สัญญาณออกซิเจน สัญญาณคลื่นหัวใจเป็นต้นนะคะ
ครับ
ซึ่งก็ตอนนี้ก็เริ่มที่จะใช้มากของตอนนี้เราก็พยายามที่จะใช้ให้ได้มากขึ้นในทั้งจังหวัดของเราเลยนะคะ
ครับสุดท้ายนี้นะครับอยากให้คุณหมอฝากถึงประชาชนนะครับสำหรับการเดินทางนะครับว่าจะปฏิบัติตัวอย่างไรครับผม
ค่ะ โรงพยาบาลร้อยเอ็ดฝากถึงประชาชนทุกท่านนะคะ ในช่วงเทศกาลนี้นะคะ ก็ดื่มไม่ขับกลับบ้านปลอดภัย หากพบเจอเหตุฉุกเฉิน โทร หนึ่งหกเก้า โทรฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
สำหรับวันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลดีๆและมีประโยชน์มากมายเลยนะครับในนามของฝ่ายประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลร้อยเอ็ดต้องขอขอบคุณแพทย์หญิงวชิราพรสตารัตน์แพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉินโรงพยาบาลร้อยเอ็ดของเรานะครับที่มาให้ข้อมูลดีๆสำหรับประชาชนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ค่ะยินดีค่ะ ค่ะยินดีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ